เรียกว่ามีโหนกหัวแล้วก็ตัวใหญ่กว่าเยอะเลยนะคะ
เอาเลยเอสกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างรวดเร็ว ลองทำเสียงเพศเมียสิมาด้า
ใช่ไหมคะ อ้าวอ้าวอ้าว
ว่าไง
เป็นไง นี่ตอนนั้นทำเสียง
ขอสวัสดี คณะกรรมการทุกท่าน นะครับก็ทราบว่ามีเวลาน้อย นะเพราะจากที่นี่เดี๋ยวคงจะไปอีกที่หนึ่ง นะก็เอาคณะกรรมการ ว่ากันแล้วกันจะให้ผมนำเสนอโรงเรียนโดยสั้นๆนะ เล็กน้อยไหมหรือจะพบกับผู้ปกครอง หรือจะพบกับเด็กหรือจะพบกับครู ครูครูสอนดีเลยอันนี้ก็อยากจะให้คณะกรรมการ เสนอครับผมขอแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันผมผมผมดรพรสันเลิศวิทยาวิวัฒน์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนครับและทางด้านนี้อาจารย์สุขสวัสดิ์พีสวัสดิ์ เป็นที่ปรึกษาโรงเรียนนะนอกนั้นก็ทีมงานก็จะอยู่ข้างนอกกันก็แจ้งให้ทราบว่าในอาทิตย์นี้ โรงเรียนเรามีนโยบายให้นักเรียนทุกคนและครูทุกท่าน ไปออกบริการ ชุมชนไปวัดฟังธรรม นะไปเรียนรู้ปราชญ์ชาวบ้านเพราะฉะนั้นทั้งอาทิตย์อาทิตย์นี้ อยู่ในชุมชนหมดเลยไม่มีใครอยู่โรงเรียน นะครับแล้วก็การแลกเปลี่ยนเรียนรู้หลังจากที่เราออกชุมชนไปคงจะเป็นวันศุกร์ถัดไปที่นักเรียนจะต้องมาเล่าให้ฟังโดยนำภาพที่ไปบริการชุมชนมาจับกลุ่มแล้วก็มาแบ่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเราจะใช้วิธีนี้ในการพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนที่นี่ ครับขอขอเรียนเชิญทางท่านคณะกรรมการเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะในนามของคณะเยี่ยมติดตามโครงการครูสอนดีต้องขอบคุณ ทางโรงเรียนเป็นอย่างยิ่งที่ให้โอกาสเรานะคะทีนี้ก็ต้องขออภัยเนื่องจากเวลามีไม่มากนะคะก็ดีใจที่ท่านเปิดโอกาสว่าอันที่หนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราอยากทราบคือกระบวนการคัดเลือก ครูดีของที่นี่นะคะว่าทำกันอย่างไรนะคะจุดใหญ่ใจความที่อยู่ตรงนี้นะคะอยากให้ท่านเล่าสักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเรามีอะไรเราจะซักถามนะคะค่ะ
อ่าครับทางนี้ครูดีที่เราส่งไปอยู่สองท่าน และคือคืออาจารย์ จิรายุบุญมาปลูกนะท่านหนึ่งกับอีกท่านหนึ่งคืออาจารย์ชาติชายสุวรรณชัย นะครับเรามีครูในโรงเรียนทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบกว่าคน นะครับซึ่งเมื่อได้รับนโยบาย จาก จากกระทรวงแล้วก็จากทางท่านนายกและเขตพื้นที่ว่าให้ทำการคัดเลือกส่ง ครูสอนดีจะมีอยู่สองอย่างคือครูครูสอนดีกับหนึ่งแสนครูดีนะผมก็งงๆอยู่ก็นโยบายโรงเรียนก็ออกไปว่า ถ้าไม่ถ้านะฮะให้ครูทุกคนส่งผลงาน แล้วโรงเรียนจะเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกตามเกณฑ์ที่เขียนระบุไว้ในในเอกสารจดหมาย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอสอนดีเฉยๆนี่เราก็มองว่าทุกคนคงจะสอนดีแต่ประเด็นที่ทางทาง ทาง วัตถุประสงค์ ที่ทางส่วนกลางกำหนดว่าจะต้องดูแลติดตามช่วยเหลือนักเรียนให้โอกาสกับนักเรียนที่ที่ ที่อาจจะ ผิดพลาดหรืออาจจะประสบ ปัญหาในชีวิตแล้วช่วยเขาได้เนี่ยอันนี้ผมก็บอกกับครูว่าอาจารย์ท่านใดที่มีกระบวนการอย่างนี้ให้ยื่นเรื่อง นะเพื่อผมก็จะคัดกรองไปก่อนระดับหนึ่งเพื่อไม่ให้ครูทุกคนส่งมาแล้วก็ เหมือนกับว่าไม่ไม่ตรงประเด็นเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนก็ให้ทุกแผนกส่งมาและจากทุกแผนกเนี่ยเรามีช่างยนต์ช่างกลไฟฟ้าอิเล็กทริกปกครองก่อสร้างสถาปัตย์คอมพิวเตอร์บัญชีการขายการจัดการเราก็ให้ทุกคนส่งมาเป็นตัวแทนโดยให้ทางหัวหน้าแผนกคัดเลือกมา ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนโดยให้หัวหน้าเป็นผู้รับผิดชอบและหลังจากนั้นก็ตัวแทนหนึ่งคนนี้ให้มาที่โรงเรียน เป็นผู้บริหารโรงเรียนผู้ผู้บริหารโรงเรียนก็จะตั้งกรรมการแล้วก็พิจารณาว่าจะส่งใครเป็นผู้ เป็นตัวแทนก็คงคงไปทุกคนไม่ได้ผมก็บอกว่าคงไปทุกคนไม่ได้แต่ทางโรงเรียนก็จะทำหน้าที่คัดเลือกให้ตรงตามวัตถุประสงค์ส่งไป เราก็ได้อาจารย์สองท่านคืออาจารย์ธีรยุ บุญมาปลูกกับอาจารย์ chartchai36 ก็ส่งไปสองท่านเข้าอยู่ในเขตของเขลางค์นคร นะครับนี่นี่ความเป็นมาของการกระบวนการคัดเลือก
ขอบคุณนะคะเอ่อเอ่ออาจารย์ทั้งหมดมีร้อยสามสิบท่าน
อ่าจริงๆตามบัญชีก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยอ่าไม่เป็นไรก็ประมาณร้อยสามสิบ
ครับครับผม
ทีนี้ที่เสนอไปสองเนี่ยเพราะว่าทางเอ่อท้องถิ่น
อ่าทาง
กำหนดมาหรือยัง
อ๋อไม่ไม่ท้องถิ่นไม่ได้กำหนดครับกำหนดทั้งท้องถิ่นบอกว่าให้ส่ง
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้บอก
ไม่ ไม่ได้บอกว่ามีจะส่งกี่คนแต่ทางโรงเรียนก็คิดว่ามันไม่เหมือนกับ เรื่องของหนึ่งแสนครูดีที่อาจโอ้หนึ่งแสนคนก็คงจะเยอะอันนี้คัดเลือกครู ครูสอนดีเอ๊ะเราก็ว่าครูสอนดีพอมาอ่านหนังสือก็ถ้าเราตีความผมตีความเองว่าถ้าครูสอนดีเนี่ยทุกคนคงสอนดีแต่ทางโรงเรียนนี่มีนโยบายเรื่องการ จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยมันอาจจะบอกได้ว่านักเรียนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็อาจจะเป็นนักเรียนที่อาจจะผิดพลาดในหลายที่มานะ คือส่วนหนึ่งก็ไปเรียนโรงเรียนรัฐบาลอย่างเช่น โรงเรียนเอกชนก็มีคือโรงเรียนสายสามัญก็ไปส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็ถ้าไม่ได้โรงเรียนในระดับดังนะบุญญาวาสลำปางกัลยาณีก็จะอาจจะมีเทคนิคอาชีวะนะหลังจากนี้ก็คือมามาที่โรงเรียนที่นี่จากโรงเรียนที่นี่เนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นนโยบายของทางโรงเรียนตัวหนึ่งที่โรงเรียนต้องทำนะ คือกระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เรามีทีมงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีอาจารย์ที่จะดูแลเราออกไปเยี่ยมบ้านทุกสัปดาห์ทุกทุกครั้งในเทอมที่แล้วแต่ปีนี้เราเปลี่ยนมาเป็นให้ผู้ปกครองมาเยี่ยมโรงเรียนโดยระบุกลุ่มเป้าหมาย อาจารย์ที่ปรึกษาจะรู้อาจารย์เจจะรู้อาจารย์ชาติชายจะรู้ว่าที่รับไปรับผิดชอบอยู่สามสิบห้าคนในห้องตัวเองเนี่ยใครคือกลุ่มเป้าหมายที่จะเชิญมาหรือเราจะไปเยี่ยม นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นกระบวนการจุดเน้นของทางโรงเรียนอยู่แล้วที่ว่าจะให้ความสำคัญกับนักเรียนที่อาจจะบกพร่องหรือนักเรียนที่อาจจะด้อยโอกาสในสังคมหรือนักเรียนที่อาจจะพบกับปัญหาในชีวิตหรืออะไรก็ตามนี่เป็นจุดหนึ่งที่ที่เราดำเนินการเราก็มองว่าจุดนี้อาจจะตอบโจทย์นะอาจจะ อาจจะช่วยตอบโจทย์ในปัญหาตอบโจทย์เรื่องของการการส่งบุคลากร ครูครูดีได้ ผมผมมองอย่างนี้ผมก็เลยคัดเลือกเพียงแต่สองคนไป
ขอบคุณนะคะที่จริงทางโครงการของสสคเนี่ยเรามององค์รวมคำว่าสอนดีของเราเนี่ยไม่ได้สอนเฉพาะวิชาการ
ครับ
สอนความเป็นคนสอนทักษะชีวิตสอนความเป็นคนดีเรารวมหมดนะคะ
รวมหมดใช่ไหมครับ
ค่ะทีนี้เพียงแต่อันนี้ตั้งข้อสังเกตนะคะว่า จริงๆแล้วทางที่เนี่ยมีหนึ่งร้อยสามสิบคน แต่เสนอไปแค่สองคนแต่โควต้าจะไม่เป็นน้อยไปอ่ะ
ครับ ไม่ไม่ใช่น้อยไปครับผมก็ส่งหลายคนครับแต่เขลางก็ไม่รับผมครับ
หรือว่าได้แค่นี้
เพราะว่าผมส่งไปมากกว่านั้นเขลางบอกว่าตอนนี้ไม่รับแล้วนะเพราะหมดเวลาวันที่สิบห้าผมก็ยอมรับครับว่ามันหมดเวลาจริงๆครับ แล้วผมก็คนที่ส่งไปก็บอกว่าอาจารย์บอกให้ผมเตรียมผมก็เตรียมแต่ส่งไปเขาไม่รับจะทำยังไงนายกมาบอกผมเองว่าให้ผมส่งผมก็ส่ง แล้วครูก็เตรียมเอกสารพอเตรียมเสร็จไปถึงนะอาจารย์ยังอยู่ที่นี่เลยครับเขาบอกว่าอ๋อครับผมไม่ส่งแล้วครับแต่เขาบอกว่าหมดเวลา ผมก็หมดเวลาก็ไม่เป็นไรก็รอโอกาสหน้าก็แล้วกันเราก็ส่งตามที่เวลาเราเราก็ยอมรับว่าเราเราช้า ช้าหมายความว่าวันที่สิบห้า เดือน
เทศบาล
เดือนสิงหา สิงหาเราก็อย่างนี้ก็ไม่ต้องไม่เป็นไรครับ
ส่งส่งส่งเมื่อไหร่นะคะส่งไปเมื่อไหร่
ก็ คือสิบห้าเนี่ยอาจารย์ไปส่งแล้วประมาณนั้นนะเสร็จเรียบร้อยก็มีทางนั้นทางนั้นนายกก็ไปประชุมนะก็บอกว่าให้ส่งเพิ่มผมว่าส่งเพิ่มเหรอแน่ใจเขาจะรับหรือเปล่า ผมว่าเออก็ประชุมมาแล้วนี่ว่าให้ส่งเพิ่มอย่างนั้นผมก็เรียกว่าอ้าวที่เคยคัดเลือกมาเนี่ยก็ส่งไปกันแล้วกัน
ห้องน้ำไม่สะอาด
ก็ทดลองส่งไปหนึ่งคนไปด้วยกันกับอาจารย์เนี่ยและทางทางทาง ทางที่รับผิดชอบก็บอกว่าส่งไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาก็ปิดแล้วก็ผมก็ทยอยกลับก็เลยก็เลยไม่ได้ส่งก็ไม่เป็นไร
การเขตกันนะคะขอโทษนะคะการเขต
ดพิงถึงก็เลย
ครับ
พอดีไปประชุมอะค่ะไปประชุมที่ที่
ประชุมที่ไหนคะอาจารย์ช่วยให้
ที่อบจ
อบจเลยเหรอ
ค่ะท่านเป็นกรรมการระดับจังหวัดนะคะ
ไฟออกไฟออก
ตอนนี้ก็ไปประชุมกันเขาก็บอกว่า
ไฟออก
คนส่งมาน้อยนะคะยังมีโอกาสขยายโอกาสให้อีกเพราะว่าวันที่หนึ่งถึงจะเอาเข้าคณะกรรมการชุดใหญ่
ไฟหมดกัน
ก็เลยแจ้งมาทาง
ค่ะ
อาจารย์พรสารบอกว่าให้ส่งเพิ่มได้แต่ละทางท่านก็บอกว่าจะประสานกับทางเขตเทศบาลในเมืองนะคะว่าจะให้ ทางเขตเพราะ
อันนี้ขึ้นขึ้น
เอลังครับ
เทศบาลเขลางเขตเขลาง
อันนี้ขึ้นกับเทศบาลอะไร
เวลา
เขลาง
เขลางไม่ใช่เมืองไม่ใช่นครไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขลางเขลางค่ะ
อ่าเขลาง อ่าไม่เป็นไรอันนี้เรา
เสร็จแล้วก็เลยก็เลยบอกว่าให้เพิ่มอาจารย์พรสารก็เลยเอาไปเพิ่มอีกสองท่านใช่ไหมคะปรากฏว่าไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะครูก็เตรียมหมดทุกอย่างแล้วอะค่ะ ก็เลยอดไปเลย
อันนี้อาจจะเกิดจากการเข้าใจผิดเนาะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแต่ทีนี้เราต้องไปคุยกับท้องถิ่นเขลางว่าเขาตั้งเกณฑ์ยังไง
ที่ผม ผมได้คุยกับท่านนายกแล้วท่านนายกบอกให้รับได้ก็เจ้าหน้าที่ไม่ทราบยังยังไม่รับ
เขาตั้งเกณฑ์ยังไง นะคะก็
ผมคุยกับท่านนายก
นะ ทีนี้เราไม่รู้ว่าเขลางเนี่ยเขาตั้งบอกว่าเอ๊ะให้เสนอไปเท่าไหร่หรือเขาบอกว่า
เอาปิดปิดไม้ปิดไม้เปิดไม้
ให้เสนอ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์
เปิดเปิดไม้
อะไรนี้พอดีเราไม่ได้ไปทาง
ไปเปิดสวิตช์ไม้
เขลางก็เลยไม่ทราบ
สวิตช์ไม้ปิดตัวตัวหน้าตัวหน้าสวิตช์ไฟปิดเลย
นะคะตอนนี้ก็ก็ไม่เป็นไรอันนี้เรามาหาข้อเท็จจริงนะคะ
สวิตช์ไม้ปิดสวิตช์ไม้
ทีนี้อยากเรียนถามทางท่านผอ.หรือ คุณครูว่า บทบาท ตอนที่หัวหน้าแผนกคัด คัดคัดมานะคะท่านใช้กระบวนการยังไงนะคะ เพื่อนเพื่อนครูมีส่วนร่วมไหมเด็กนักเรียนมีบทบาทหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะไม่ทราบว่าใครจะให้ข้อมูล
ครับต้องเอาเอาครูมาคุยดีกว่า <laughs> ผมจะเป็นเป็นอาจารย์อาจารย์รักช่วยคุยได้ไหม อาจารย์อาจารย์รักอาจารย์อาจารย์มาริกาซึ่งเป็นเพื่อนครูอยู่ด้วยกันเนี่ยณเวลานี้นะแล้วก็นักเรียนจะเชิญมาเลยได้ไหมครับอาจารย์
ได้ค่ะ
นักเรียนกับผู้ปกครองก็อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญ
นะคะเข้ามาแล้วก็เชิญเลยค่ะค่ะ
ครับโอเค อาจารย์สุขสวัสดิ์เชิญ
เรามีเวลาอ๋อไม่ยิ่งสิบนาที
อ้าวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
สามโมงสิบนาทีสามโมงเดี๋ยว
ก็เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาผู้ปกครองของเขาแล้วก็เอาเอานักเรียน เชิญอาจารย์มาริกานั่งนั่งร่วมกันได้ อาจารย์มาริกานี่อยู่อาจารย์เป็นอาจารย์สอนคณิตศาสตร์แผนกสามัญแต่อาจารย์ธีรายุเป็นอาจารย์ที่อยู่ในแผนกคอมพิวเตอร์ต่างแผนกกันอาจารย์ชัดชัยเป็นอาจารย์อยู่ในแผนกอิเล็กทรอนิกส์ นะครับอาจารย์ลักษณ์เป็นหัวหน้าแผนก <laughs> เป็นหัวหน้าแผนกคอมพิวเตอร์เป็นหัวหน้าแผนกของอาจารย์ธีรายุ อาจารย์ อาจารย์ลักษณ์เชิญเชิญนั่งด้วยกันก็ได้
ค่ะ ค่ะเชิญเชิญอาจารย์อาจารย์เล่า
ก็เชิญเชิญทางอาจารย์เพื่อนครูก่อนครับ
ในในส่วนของของดิฉันนะคะเป็นอาจารย์แผนกสามัญรับผิดชอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในการทำงานนะคะ เราไม่ได้สอนแต่วิชาอย่างเดียว ในในส่วนของของดิฉันที่ที่ได้รับความเมตตาจากคณะอาจารย์แผนกคอมพิวเตอร์ก็คือว่าอาจารย์จะจะสอนวิชาคอมพิวเตอร์ให้นะคะและนำคอมพิวเตอร์นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับลูกศิษย์ซึ่งลูกศิษย์หลายท่านหลายคนเนี่ยทำงานด้วยเรียนด้วยนะคะบางคนก็ มีมีมีน้องนะคะไปลาคลอดแล้วก็ให้โอกาสเด็กมาเรียนทีนี้เวลาเด็กไปเรียนหนังสือเนี่ยมามาเรียนไม่ได้หรือมาสายหรือว่าทำงานด้วยเรียนด้วยเนี่ยเขาก็จะต้องเราก็ให้ทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือว่าเอาวิชาคอมพิวเตอร์ที่เรียนจากเพื่อนๆเนี่ยค่ะไปไปลงงานสอนลงใน YouTube ซึ่งเด็กที่ขาดเรียนหรือว่าสายมาเรียนไม่ทันก็สามารถไปดูเนื้อหางานการเรียนการสอนได้ที่ใน YouTube นะคะในช่องทางที่ YouTube ของวิชาคณิตศาสตร์นะคะและในส่วนของกิจกรรมนะคะ เห็นอาจารย์จิรายุเนี่ย ครั้งแรกสุดเนี่ยคือไปไปเป็นวิทยากรในการทำพิมพ์เสนน้ำก่อนนะคะและศรัทธาในงานที่เขาทำแล้วทำงานด้วยใจเพราะว่าอาจารย์จี้บอกเด็กว่า ทุกคนมาทำงานกิจกรรมเสาร์อาทิตย์ไม่มีมันมันเป็นวันหยุดก็จริงเสียสละนะคะแล้วก็ไม่มีคะแนนให้ ถ้าหากทำต้องทำด้วยใจด้วยจิตอาสาถือได้ว่าเราทำงานให้กับพระเจ้าอยู่หัวนะคะเด็กๆประทับใจก็ต่อยอดจากรุ่นพี่มาสู่รุ่นน้องนะคะแล้วก็เราก็ ต่อยอดไปถึงโครงการของแบ่งปันรอยยิ้มโครงการของออกค่ายอาสาพัฒนานะคะในส่วนในส่วนของออกค่ายอาสาพัฒนาหรือแบ่งปันรอยยิ้มนั้นนะคะก็เราก็จะมีลูกศิษย์ที่ที่เราภาคภูมิใจหลายๆคนนะคะ
ขอขออนุญาตถามแต่ว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์อยู่แผนกสามัญใช่ไหมคะแล้วแผนกสามัญเนี่ยเสนอคุณครูขึ้นมาป่ะคะ
ค่ะ
เสนอคุณครูคุณครูของแผนกเพราะเมื่อกี้ท่านผอบอกให้แต่ละแผนกเสนอขึ้นมาใช่ไหมคะ
ของของสามัญนี่ที่จริงดิฉันก็หนึ่งในนั้นค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเนื่องจากว่าไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ทันนะคะไม่ทัน
อ๋อไม่ทันแล้วกระบวนการคัดของแผนกสามัญ
ค่ะ
คัดครูเนี่ยใช้วิธีไหนคะ
ก็ใช้วิธีเหมือนกับที่ผอ.ท่านกล่าวนะคะคือหนึ่ง ในเรื่องของการเรียนการสอนก่อนแล้วก็สองการที่เราจะเอาเด็กครูแต่ละคนเนี่ยจะมีกิจกรรมนำเด็กไปออกข้างนอกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราจะสอนแต่วิชาการอย่างเดียวไม่ได้เราต้องสอนให้เขาเป็นคนโดยสมบูรณ์
ที่แผนกสามัญมีคุณครูทั้งหมดกี่คนคะ
ตรงนั้น ประมาณสามสิบกว่าคน
สามสิบกว่าคน
ประมาณนี้ แต่ตอนนี้คงจะประมาณยี่สิบห้า
แล้วใครเป็นคนเลือกหนู
หัวหน้าแผนกค่ะ
หัวหน้าแผนกเป็นคนเลือก
อาจารย์ยงยุทธปัญญาที่ค่ะ
เป็นสิทธิ์ของหัวหน้าแผนกที่เป็นคนเลือกใช่ไหมคะ
ทุกคนครั้งแรกสุดนี่เราจะให้ทุกคนเปิดโอกาสให้ทุกคนได้
เสนอตัวเอง
เลือกตัวเองเสนอตัวเองมาที่หัวหน้าให้ลงชื่อว่าใครใครจะส่งบ้างส่งบ้างนะคะเป็นรายๆแล้วลงชื่อ
แล้วก็หัวหน้าก็มาคัดเลือกอีก
อ่าค่ะ
ค่ะ
หรือบางทีจะส่งแล้วแต่แล้วแต่
แล้วทุกแผนกจะใช้วิธีนี้ไหมคะ
จะใช้วิธีนี้
ใครพอจะตอบได้ทุกแผนกใช้เหมือนกันหมด
จะหนูหนูตอบแทนได้ไหมคะ
ได้
ส่วนใหญ่จะจะใช้วิธีวิธีนี้กันคือว่าเอาใบเอาใบคำสั่งมาใช่ไหมคะมามาประชุมแต่ละแผนกจะมีประชุมหัวหน้าแผนกจะประชุมชุมครูแล้วก็บอกว่าอ่าเนี่ยตอนนี้เขามีนะหนึ่งแสนครูดีนะครูสอนดีนะเขาจะบอกแล้วก็มีใบให้ครูเซ็นรับทราบว่าใครจะส่งส่งไม่ส่งส่งไม่ส่งใครพร้อมก็ส่งอย่างเงี้ยค่ะ
หรือคุณครูแผนกอื่นก็ได้ แล้วแล้วทำไงเราถึงจะทราบว่าในแผนกเนี้ยคนเนี้ยใช่ คนเนี้ยใช่เอ่อดูตามสเปคที่เราอยากได้ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของใครเอ่ย
ใน อยู่ที่หัวหน้าแผนกแล้วก็มาที่ท่านผอ ค่ะทีหนึ่งสกรีนอีกทีหนึ่งว่า คนนี้โอเคไหมอย่างเงี้ยค่ะ
นักนักเรียนได้มีโอกาสที่จะร่วมคัดเลือกไหมคะ
นักเรียนของแผนกสามัญเนี่ยนะคะสอนสอนทุกแผนกช่างอะค่ะอาจารย์สอนทุกแผนกช่างเราเราไม่มีเด็กในสังกัดเราเป็นครูในดวงใจของเด็กทุกช่างอะค่ะทุกแผนกเลยนะคะ
อ่าแล้วแผนกอื่นๆนะคะถ้าใครจะตอบ
แผนกอื่นๆนี่เขาจะมีของคอมพิวเตอร์ก็จะมีเด็ก
อย่าง
อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนถามคุณครูที่แผนก
ของแผนกคอมพิวเตอร์
อย่างของคอมพิวเตอร์นะครับพอดี
เอง ค่ะ
ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้คัดเลือกครูสอนดีนะครับแล้วพอดีแผนกของเราก็เป็นแผนกที่ไม่ใหญ่มากมีครูแค่แปดคน ก็หลักเกณฑ์ง่ายๆก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าของผมเนี่ยนะครับ เอาเกณฑ์มาพิจารณาแล้วก็ ครูแต่ละคนก็คลุกคลีกันมาอยู่ด้วยกันมานานนะครับก็เลยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า ครูแต่ละท่านเนี่ยคนไหนที่มันมีส่วนที่เป็นไปตามเกณฑ์ได้มากที่สุดก็เลือกคนนั้น ผมอ่าอ่าผมขออนุญาตก็คือว่าแผนกผมเองเนี่ยไม่มีการให้
ซึ่งได้เรียนกับอาจารย์ชัชชัยมา ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีห้าครับ แล้วก็อาจารย์ชัชชัยเนี่ยก็ได้ ได้ให้โอกาสผมไปแข่งขันในที่ต่างๆครับอย่างเช่นที่อุตรดิตถ์ครับไปแข่งขันทักษะวิชาชีพครับ เกี่ยวกับเครื่องรับวิทยุนะครับซึ่งได้รับรางวัล เหรียญทองมานะครับแล้วก็ไปแข่งขันที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดลำปางครับ ซึ่ง ได้รับ รางวัล เหรียญทองแดงมาครับ
นี่นี่เป็นคร่าวๆนะครับไปไปแข่งที่ภาคสิบนะครับของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้อันดับที่สามอันดับที่หนึ่งก็อีกท่านหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ไปเรียนอยู่ที่ราชมงคลตีนดอยที่เชียงใหม่นะครับอันนั้นได้ที่หนึ่งไปเป็นตัวแทนของภาคเหนือไปแข่งที่กรุงเทพมหานครนะครับ ครับก็ขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอรายละเอียดผมนิดนึงนะครับครับผมอาจารย์ชาติชายสุวรรณพันธ์ครับเป็นอาจารย์แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่ง ทำหน้าที่การสอนมาอยู่ระดับ สิบแปด ปีนะครับตั้งแต่ปี สามหก จนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ทางด้านช่างนะครับ จะพูดทางด้านช่างส่วนใหญ่แล้วช่างนี่จะเน้นเรื่องของนวัตกรรมและการแข่งขันเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งขอแนะนำตัวหลักๆเลยผมนะครับ ก็คือจานกระทะตัวนี้นะครับ ให้ดูนิดหนึ่ง ครับ เป็นนวัตกรรม ที่สามารถทำใช้งานได้ครับ เป็นของเหลือใช้ ที่เรามาประยุกต์ใช้งานรับสัญญาณดาวเทียมซึ่ง ตามจอทีวีนะครับ ก็จะมีรายการหลากหลายมากนะครับ สามารถรับได้ เอาไปใช้ในตามชนบทภูเขาทั่วราชอาณาจักรได้หมด ตัวนี้รับได้จริงนะครับ ซึ่ง ภาพปรากฏอยู่ที่หน้าจอตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวถ้าทำการจะไปดูก็สนใจ
ลงทุนสักเท่าไหร่กันเนี่ย
ตรงนี้เฉพาะชุดนี้ใช่ไหมครับ ชุดนี้ลงทุนไปประมาณสองร้อยกว่าบาทครับ เฉพาะตัวนี้นะครับ หัวตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ
แล้วจดลิขสิทธิ์หรือยัง
ไม่ได้จดครับ คือผมใช้เพื่อการศึกษาครับ ให้เด็กเกิดไอเดียว่าดาวเทียมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ไกลตัวเรามากนะ เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวมาก เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้นักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าถึงตัวนี้ได้ และเรียนรู้กับตัวนี้ได้ โดยถ่องแท้เลยนะครับ แล้วก็สามารถจะเอาไปใช้งานได้จริงกับหมู่บ้านของเขานะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ทำอยู่นะครับ หลายๆรุ่นก็เริ่มทำอยู่ ทำมาแล้วประมาณสองปีกว่าๆนะครับ ส่วนอื่นนะครับก็การแข่งขันส่วนมากทางช่างช่างจะเป็นการแข่งขัน ทางสาขาอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นการแข่งขันด้านหุ่นยนต์ ซึ่งระดับประเทศก็ชนะมาแล้วนะครับ แล้วก็แข่งขันนวัตกรรมได้ถ้วยของประเทศของสมเด็จพระเทพที่อยู่ด้านหน้าด้านล่างที่ทางขึ้นบันไดนะครับ อันนั้นก็เป็นของแผนกอิเล็กทรอนิกส์สาขาช่าง หุ่นยนต์นะครับ
ขอบคุณมากเลยก็ชัดเจนนะคะ
ครับผม ครับ
เป็นผลงาน ตัวเด็กจริงๆทีนี้เกรงใจว่าทางนี้เตรียมใครมาอีกคะเนี่ย
มีผู้ปกครอง
ผู้ปกครอง
เชิญเชิญค่ะเชิญเลย
เชิญเชิญผู้ปกครอง
สักกี่
สองคน
โอเคค่ะ ไม่สนใจแต่เรามาแบบกระหืดกระหอบเนาะ ไม่มีอะไรเยอะเชิญ
เชิญเชิญผู้ปกครองเชิญ
เชิญค่ะ
อาจารย์อาจารย์
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะมีอะไรอยากจะพูดไหม
รู้สึกว่าเด็ก ที่คือ รักเรียนนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียน
กดไหมพี่ต้องกดไหม
ก็สนใจที่จะวิชาที่อาจารย์สอน
โอเคโอเค
แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ด้วยนะ
โอเคโอเค กดแล้วเนาะที่กดทวน
ลูกลูกเรียนอยู่
ลูกเรียนค่ะ
ชั้น
นะคะ
ลูกเรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
อยู่ปวสสองช่างอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
อ๋อตั้งใจ
ก็ เออในครอบครัวด้วยแล้วก็เพื่อนบ้านด้วยบางทีเขาก็เอาแบบมาว่าวิทยุอะไรเงี้ยที่มาซ่อมนะคะแต่ก็ทำได้ทีวี ก็ทำได้ช่วยคือช่วยได้อะ
ดูแลความประพฤติด้วย
ค่ะดูแลความประพฤติ อะไรก็เรียบร้อยเรียนก็ดีตั้งใจเรียนรักเรียนอาจารย์ก็แนะแนวดีไม่มีค่ะ
เดิมเดิมก่อนหน้านี้เกเร ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ่อลูกชายค่ะเรียนอยู่ปวสสองคอมพิวเตอร์ศิษย์อาจารย์จิรายุ ซึ่งอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำชั้น ซึ่งเราไม่เคยเห็นอนาคตของลูกเลยว่าเขาเป็นเด็กพิเศษ <coughs> ค่ะ เรามาอยู่กับอาจารย์อาจารย์จะดูให้ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน ติดตามไปถึงบ้าน <laughs> ไปดูด้วยที่บ้านเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วก็ เขาจะได้ได้รับการดูแลเป็นพิเศษกว่าเด็กปกติ เพราะว่าอาจารย์เขารู้ว่าลูกเราเนี่ยเรียนได้ช้าเขาจะกลับบ้านก็ยังจะมีแบบฝึกหัดมีอะไรไปเพิ่มเติมให้เขา ค่ะ จะดูแลเขาเป็นอย่างมากจากเด็กที่เรียนอ่อนมาก จนได้เรียนได้สามกว่า ซึ่งภูมิใจในตัวอาจารย์มาก ค่ะ แล้วดูแลจนทุกวันนี้ก็ยังดูแลอยู่เจอกันก็ยังจะถามสมมติมีงานมีอะไรเนี่ยซึ่งลูกไม่เข้าใจแม่ทำไงไม่เข้าใจ
ของไมค์ไม่ได้มา ของไมค์ไม่ได้มา
แล้วทำไงอ่ะแม่ก็ไม่ได้เรียนคอมด้วยแม่ไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรแม่ จิ้มโทรศัพท์หาอาจารย์ ได้ตลอดเวลาบางทีเราบอกลูกมันสามทุ่มแล้วนะไม่เป็นไรอาจารย์บอกว่าได้ได้ทุกเมื่อ ได้ตลอด คอยดูแลเสมอค่ะห่วงใยแล้วก็ รู้สึกภูมิใจในตัวอาจารย์มากแล้วก็คิด คิดไม่ผิดที่เอาลูกมาไว้ที่นี่ ค่ะอาจารย์ทุกคนดีทุกคนดูแลลูกเราดีทุกคนจากเด็กที่ ไม่อยากเรียนหนังสือค่ะเพราะเขาเด็กพิเศษเขาจะน้อยใจในตัวเขาเองอ่ะอยู่ที่ไหนก็มันเหมือนปัญหาให้โรงเรียนเนี้ยค่ะแต่มาที่นี่เขามีความสุขมากไม่สบายก็ต้องมาเรียน จนเราบอกหยุดเถอะลูกไม่เป็นไรแม่ทนได้ ค่ะเขาอยู่กับอาจารย์ธีรยุทธ์หลายปีเป็นอาจารย์ประจำชั้น ค่ะเขาจะรักกันมากสนิทกันมาก ค่ะอาจารย์จะดูแลดีมาก ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดเลยว่าลูกเราจะจะมีอนาคตขนาดนี้ เพราะหมอเขาบอกว่าเขาอาจจะเรียนได้น้อย แต่มาถึงตรงนี้เราเรามองแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากเรียนต่อเขาก็จะถามเขาจะคุยกับอาจารย์เขาจะเรียนอะไรได้บ้างจบนี้แล้วเขาจะไปเรียนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์ดูว่าเขาท่าทางจะประกอบอาชีพด้านไหนได้บ้างคะ
อาจารย์
ไมค์เขาจบคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ก็แนะนำให้คุณแม่ไปเรียนเสริมข้างนอกด้วย เพราะว่าไมค์ติดเกม
ใช่
จะบอกให้แม่ว่าต้องลดภาระเรื่องเกมลง โดยแม่ต้องไปเสริมหลักสูตรช่วงที่เขาว่าง
ค่ะวันเสาร์เนี่ยอาจารย์ก็จะหาให้
ก็ตอนนี้เขาเรียนสาขาพัฒนาเว็บเพจค่ะ
คือก็ถึงขนาดติดเกมอะเขาก็จะไม่พิเศษก็ก็เท่ากับคนอื่น
ไม่ค่ะ การรับรู้ของเขาอาจจะช้ากว่าคนอื่น
ไม่ ช้าเล่นเขาก็เล่นแบบช้าๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สมาธิสั้นเขาจะเล่นเกมไหนไม่นานเขาจะเปลี่ยนตลอดเวลาปั๊บปั๊บไม่ผ่านเอาแล้วทิ้งละเอาใหม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เสาร์เนี่ยอาจารย์เขาจะบอกไปที่นี่แม่ไปนี่นะหนูรู้จักไปเถอะ
เออ
หนูคุยกับเขาให้ให้เอาไปเรียนนะ
แล้วคุณแม่สังเกตไหมว่าเกมไหนที่เขาเล่นนาน
เอ่อส่วนมากไม่นานเลยสักเกม เพราะว่ามันไม่สำเร็จไงคะพอไม่สำเร็จจะ
แล้วเด็กก็จะหงุดหงิด
หงุดหงิดเพราะว่าเขาสมาธิสั้นไม่สำเร็จเอาใหม่
เออ
อย่างอย่างนี้ห้าค่ะแต่หลังๆเดี๋ยวนี้รู้สึกจะนานขึ้นอย่างเกมฟุตบอลเกมอะไรเงี้ยรู้สึกเขาจะเล่นนานขึ้น
ค่ะไม่เป็นไรที่ที่ที่คุยเนี่ยคุณครูลองสังเกตก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าวิธีแก้ไขเด็กสมาธิสั้นพวกนี้ว่าเอ๊ะเกมประเภทไหนที่ช่วยได้บางทีเรื่องพวกนี้
มันจะต้องเป็นเกมที่เคลื่อนไหวมากๆแทนตัวเขา
อืม
ค่ะให้เขารู้สึกว่ามีอันนั้นเคลื่อนไหวมากไม่งั้นตัวเขาจะหยุดนิ่ง
ค่ะเอาไป
เหมือนเวลาเดินทางเนี่ยเขาจะนิ่งเพราะเขาจะดูดูรอบทุกอย่างรอบตัวเขา แต่ถ้าอยู่นิ่งๆปุ๊บเนี่ยเสร็จหลุดโลก แต่มาอยู่อาจารย์นี่นิ่งขึ้นมาเยอะค่ะ แล้วอาจารย์ก็จะคอยให้ไปตัวแม่ไปเรียนตรงนู้นสิเอาอันนี้เสริมให้เขานะคะอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ก็จะคอยไปคุยให้เพราะลูกเราเป็นเด็กพิเศษจะเรียนรู้ได้ช้า
ค่ะ
ให้อาจารย์เขารับรู้ให้โรงเรียนเขารู้เขารับรู้อะไรอย่างเงี้ย
เรียนเรียนถามท่านผอ ว่าอย่างคุณครูจิรยายุเนี่ย ทาง เสนอไป ในกลุ่มทั่วๆไปแล้วบอกไว้ด้วยไหมคะว่าครูจิรายุเนี่ยดูแลเด็กด้อยโอกาสประเภทต่างๆสอนเด็กด้อยโอกาสประเภทต่างๆเนี่ย ได้บอกไปใน เอกสารนำเสนอไหมคะ
ก็ก็จากจากที่ดูเอกสารนะก็เห็นว่ามันมีมีเรื่องของเด็ก
ด้อยโอกาสด้วย
อ่าข้อที่เก้าที่มีอยู่ด้วย
อาจารย์กรอกไปในเชิงเรื่อง
กรอก
กรอก
ของเด็ก
ในนั้นมี
ค่ะทั้งหมด
ด้อยโอกาสด้วยนะ
ครับ
เลยค่ะ
จะได้เพราะว่าใครที่ดูแลเด็กด้อยโอกาสก็จะมีโอกาสได้รับทุน
ครับ
ค่ะ
ก็ตรงตรงนี้เห็นเห็นมีอยู่ในเอกสาร
ค่ะค่ะ
แล้วก็ยังหาตัวช่วยให้ลูกชายด้วยนะคะคือหาเด็กเก่งมาเป็นเพื่อน มาเป็นเพื่อนให้แล้วก็ให้เพื่อนให้ลูกชายเนี่ยช่วยเด็กเพราะเด็กคนนั้นก็เป็นโปลิโอให้เขาเป็นช่วยเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะคือเด็กเก่งสอนลูกเราลูกเราคอยช่วยเด็กช่วยหิ้วกระเป๋าให้เขาช่วยคอยประคองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อดีมากเลย
แล้วเด็กลูกชายก็เลยกลายเป็นคนอ่อนโยนเพราะเขารู้จักช่วยเหลือกันและกัน
แต่เดี๋ยวนี้
ค่ะดีค่ะดี
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้สีตลาที่เป็นโปลิโออ่า
อ่าเขาไปอยู่เชียงใหม่
ไปอยู่เชียงใหม่ค่ะอยู่ราชมงคลเชียงใหม่แต่คนนั้นเขาจะเก่งแต่เขาเดินไม่ได้ไมค์ต้องดูแลพี่มัมในเรื่องของการเดินแต่พี่มัมต้องดูแลไมค์ในเรื่องของการเรียนรู้
เก่งมาก
ก็ดีแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะช่วยเพิ่มเพิ่มความสมดุลให้แต่ละคน
ค่ะ ค่ะ
นะคะพอดีเรามีเวลาน้อยก็เป็นเคสอะไรที่น่าสนใจนะคะก็คิดว่าทางสถานศึกษาเรียกเลือกคุณครูได้ก็ตรงกับตามที่โครงการ เสนอหลักเกณฑ์ไว้นะคะต้องขอบพระคุณมากเลยแล้วก็ส่วนเรื่องโควต้าอะไรเน้นฝากทางจังหวัดไว้ก็แล้วกันว่าจะเพิ่มได้หรือไม่ได้ลองคุยกันนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าดูตามเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยโรงเรียนน่าจะจะจะได้อีกแต่ครั้งนี้ขึ้นอยู่กับกรรมการเขลางซึ่งจังหวัดอาจจะต้องดูแลหน่อยนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็เลยมาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนส่งครูหนึ่งหน่วยให้ครูดีไปแล้วครับ
อ๋อเหรอคะค่ะค่ะไม่เป็นไรปีนี้เผอิญมันเป็นปีแรกนะคะมันอาจจะมีความไม่เข้าใจกันกระจ่างชัดบ้างนะคะ
ส่งไปทางนี้แทน ครับ ครับ ได้ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอคณะครู
เรียนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ได้ให้ข้อมูลขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ครับขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ
ค่ะเดี๋ยวเข้าเทอม
สบายดีครับ ได้ครับได้
นี่ตอนแรก
ครับ
สนใจวิธีการสอนของอาจารย์
เข้ามา
วิธีการปรับพฤติกรรมของนักเรียน
เล่นกัน สอนสอนสอน
ถ้าอาจารย์สอน
สอน
อาจารย์เล่าเป็นประสบการณ์ถ้าโรงเรียนถ้า
ตำรา อาจารย์ถ่ายทอด
แยกมา
เพราะว่า
ครับ
เป็นบุญเป็นกุศลให้คนอื่นได้เรียนรู้
นี่ครับ
มากเลยของท่านผอเยี่ยมมากเลยการหาข้าวเนี่ยโอ้โห ค่ะค่ะ
มันไม่หลัก เราต้องรู้ว่าเอ่อเป็นช่วยอาจารย์
ขอบคุณครับ
อาจารย์จะให้
จุ๊บมันจะเนี่ย